มาดูเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยค่ะโดยจังหวัดมหาสารคามได้นำเครื่องอุปโภคบริโภคจากสำนักนายกรัฐมนตรีและหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนมอบให้แก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอกันทรวิชัยค่ะ นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามค่ะพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทั้งภาครัฐภาคเอกชนได้ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจพร้อมกับมอบสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคยารักษาโรคและเวชภัณฑ์ต่างๆค่ะเพื่อนำไปช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่บ้านท่าขอนยางหมู่ที่ 3 ตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามค่ะซึ่งที่นี่นะคะก็ประสบอุทกภัยจากอิทธิพลของพายุโนรูทำให้น้ำในแม่น้ำชีค่ะเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมในพื้นที่มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนกว่า 50 ครัวเรือนค่ะโดยสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่นำไปมอบให้นะคะก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะรวมถึงหน่วยงานภาครัฐเพื่อไปบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นค่ะ
ทางด้านนายเศรษฐาเนนสุวรรณนายอำเภอกันทรวิชัยค่ะได้เปิดเผยว่าผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้มีความห่วงใยแล้วก็มีการเน้นย้ำมาตลอดค่ะว่าเครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ยต้องถึงมือพี่น้องประชาชนนะแล้วก็ต้องทั่วถึงด้วยเพราะว่าครัวเรือนที่ได้รับความเดือดร้อนทั้งอำเภอเนี่ยมีประมาณ 5,000 ครัวเรือนเลยค่ะพี่นก
ค่ะ
ทุกครัวเรือนนะคะได้รับถุงยังชีพเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมทั้งมีการนำถุงยังชีพของสำนักนายกรัฐมนตรีมามอบให้กับพี่น้องประชาชนบ้านท่าขอนยางหมู่ที่ 3 ตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยครบทุกครัวเรือนแล้วค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะทางจังหวัดได้มีการสำรวจข้อมูลผู้ได้รับความเดือดร้อนเพื่อเตรียมการให้ความช่วยเหลือต่อไปทางนี้หากพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนสามารถแจ้งได้ที่ผู้นำหมู่บ้านซึ่งจะมีการประสานไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อไปในการให้ความช่วยเหลือค่ะพี่นก
ค่ะก็ส่งกำลังใจถึงพี่น้องชาวกันทรวิชัย
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดมหาสารคามนะคะก็เชื่อว่าน้ำก็คงจะลดลงในอีกไม่นานนะคะแล้วก็คงจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติค่ะรวมถึงพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่อื่นๆด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ